ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้พวกเรา จะมาอัปเดต ข้อมูลการติดเชื้อของพวกเรา และ จะมา ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ ส่งกำลังใจมา แล้วก็บางท่าน ได้นำสิ่งของเสบียงอาหารนะครับ ยา มาช่วยเหลือในเบื้องต้นนะครับ พวกเราขอขอบคุณ สถานกงสุล ไทยใน ลอสแองเจลิสนะครับ ที่เมตตา เอื้อเฟื้อ นะครับช่วยเหลือในเบื้องต้นแก่พวกเรานะครับ โดยการส่ง ยาแล้วก็ เวชภัณฑ์แล้วก็อาหารบางส่วนมา เพื่อเยียวยาในเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณสยามทาวน์ ยู เอส Las Vegas นะครับ หนังสือพิมพ์ไทยเอเชี่ยนนิวส์ Las Vegas แล้วก็ Thai Heritage of Las Vegas นะครับ ที่ เมตตาหยิบยื่นความช่วยเหลือ มาให้แก่พวกเรานะครับ พวกเราก็จะน้อมรับแล้วก็ขอพระคุณไว้ณตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งที่เอาผลไม้เอาขนมมาให้ก่อนเลยนั่นก็คือคุณกบนะครับ ช่องสุพรรณีนะครับ Las Vegas นะครับ อันนี้ คุณกบนี่ก็ทำช่อง YouTube เช่นเดียวกันนะครับ ผมก็จะขึ้นชื่อให้หมดเลยนะครับตรงนี้นะ ครับ
แล้วก็
ครับ
พี่แก้วนะคะ พี่แก้วฝากฝากฝากมาบอก พี่แก้วอ่านี่คือ Facebook Thai Heritage of Las Vegas นะคะ
ครับผม
พี่แก้วฝากมาอ่าฝากถึง คนที่ เขาเรียกว่าอะไรกำลังประสบปัญหา เกี่ยวกับ การ ไม่ว่าจะเป็นการติดโควิดแบบเราแล้วอย่างบางคนเนี่ย คือไม่มีบัตรไม่มีใบ อะไรอย่างนี้นะคะ พี่แก้วแจ้งมาว่าสามารถติดต่อเข้าไปทาง inbox นะคะ ไทย Thai Heritage of Las Vegas นะคะ
Heritage
ติดต่อเข้าไป อขอความช่วยเหลือจากพี่แก้วได้โดยตรงเลยนะคะ
ครับก็ไม่ต้องอายนะครับไม่ต้องอายโลกนี้
ค่ะ
เป็นโลกสังคมรังเกียจแต่ว่าคนไทยพวกเราไม่ทิ้งกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม ก็ อาการเบื้องต้นดีกว่านะพวกเรา วันนี้อาการโดยรวมผมก็ ตอนเช้ามืดทุกวันนะครับจะมีอาการไข้นะสำหรับตัวผมนะครับ ผมยังมีไข้แล้วก็ บางวันไข้สูงนะครับบางวันก็ เอ่อไข้ไม่สูงแต่ว่าคุณจอยดูแลครับเช็ดตัวนะครับ ผมแนะนำอย่างหนึ่งคืออย่าไปอาบน้ำนะครับ คนไข้โรคนี้นะครับจะ จับตัวเองไม่รู้นะครับมันร้อนนะครับไม่รู้นะ มือร้อนมาจับร้อนก็ไม่รู้นะครับเพราะนั้น มีไข้แน่นอนถ้ารู้สึกอ่อนล้าเมื่อยตัวอะไรเงี้ยนั่นแหละครับมีไข้นะครับ
ลองเมื่อเช้าเมื่อเช้าพอรู้เมื่อเช้าก็เลยมาคลำตัวเฮียแล้วโอ้เมื่อเช้าเฮียไข้สูง
อย่า ครับไข้สูงนะคุณจอยก็เช็ดตัว
ก็เลยต้อง รีบเอาผ้าชุบน้ำแล้วก็มาเช็ดให้ตามตัวเช็ดเช็ดเช็ด ประมาณสามรอบไข้ถึงลง
เช็ดสามรอบนะครับ
แล้วก็ เฮียไข้สูงแล้วเฮียก็มึนเนาะมึนแล้วก็เกิด
มึนด้วยใช่ใช่ครับอาการคลื่นไส้
จะอ้วกคลื่นไส้
คลื่นไส้วิงเวียนนะครับเป็นอาการปกติของอ่าไข้นะ
ก็เลยเอาลูกอม
ก็
ให้กิน
เบื้องต้นคือเช็ดตัวนะครับถ้า ถ้าเช็ดตัวเองไม่ไหวนะครับ แนะนำให้เอาน้ำเอาผ้ามาเตรียมไว้นะครับ <laughs> แล้วก็ชุบน้ำเช็ดนะครับบิดแห้งๆนะครับชุบน้ำเช็ดนะครับ ไข้ก็จะคลายลงไปนะครับแล้วก็ สิ่งสำคัญคือต้องต้องกินครับต้องต้องได้อาหารเข้าไป ให้ให้ท้องไม่ว่างแล้วก็กินยาแล้วก็พักผ่อนนะครับผมก็ดีขึ้นนะ หลังจากได้ข้าวได้อาหารได้ยา
อืม แล้วก็วันนี้เราก็ได้แผ่นเจลลดไข้มาแล้วแล้วเดี๋ยว ตอนคืนหนูจะแปะให้เฮีย
ครับผมก็
ได้ตัวช่วยมา
ขอขอบคุณกำลังใจครับที่มีให้แก่พวกเรานะครับทั้ง ทางใกล้ทางไกลทางเมืองไทยก็ส่งข่าวมาตลอดนะครับ ครับขอบคุณมากๆทุกๆคนนะครับขอบคุณกำลังใจทุกคนนะครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ
แล้วก็พวกเราไม่ปิดบังนะพวกเราเปิดเผยเลยครับเป็นข้อดีของการเปิดเผยตนเองว่าตัวเองเป็น เป็นผู้ติดเชื้อนะครับ
เพื่อที่เราจะไม่ได้ไม่ต้องไปแพร่ให้กับคนต่อๆไป
ถูกต้องครับผมแล้วก็จะได้เป็นการ ลด การแพร่เชื้อนะครับผมพวกเรากักตัวอยู่นี่ครับไม่ไปไหนนะครับแม้กระทั่งออกตลาดก็ไม่ไปนะครับ ก็ให้ เพื่อนๆเขาเอาเสบียงมาส่งนะครับ เอาละครับ
แล้วก็พี่พี่แก้วแจ้งแล้วว่าถ้าเกิดว่าอยากได้อาหารอะไรอย่างเงี้ยให้ ให้ส่งข้อความบอกพี่แก้วแล้วเดี๋ยวพี่แก้วเขาจัดการให้ค่ะ
ครับพี่แก้ว เฟซบุ๊กของแกไทย Heritage of Las Vegas นะครับ คนนี้เป็นผู้ประสานงานติดต่อทั้ง แอล เอ ทั้ง Las Vegas นะครับแล้วก็ มีหนังสือพิมพ์ที่ ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับ
อือฮึ
แล้วก็
พวกเรายินดีนำเรื่องราวของพวกเรา
ครับ
นะคะไปให้ให้ให้ไปเผยแพร่เพื่อเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ
เป็นวิทยาทาน
เป็น วิทยาทาน
ครับผมการดูแลรักษาตัวเองของพวกเราก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็พยายามดื่มน้ำนะครับ น้ำขิงนะครับ แล้วก็วันนี้พวกเราจะอาจจะต้องอบน้ำส้ม
อ่า
สูตรน้ำส้มสายชูเพิ่มเติมนะครับ <laughs> ครับวันนี้เดินทางมาถึงวันที่เจ็ดของการติดเชื้อนะครับ
ดมควัน เฮียไข้สูงใช่ไหมทุกเช้าแล้วเฮียก็เจ็บคอเฮียบอกหนู
อะไรอีก อะไรอีก
เจ็บคอเสร็จจมูกเริ่มไม่ค่อยได้กลิ่นใช่ไหม
อ่าฮะ
อือฮะ
ครับ ก็สามอย่างหลักๆนะครับ มีไข้ เจ็บคอ แล้วก็จมูกไม่ได้กลิ่น เมื่อยเนื้อเมื่อยตัว เมื่อยตัว ส่วนคุณจอยก็
เจ็บคอค่ะเจ็บคอนี่อันดับหนึ่ง
ยังเจ็บคอลดลงไหมจากร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือเท่าไหร่ โอ้ก็เหมือนกับไม่ลงนั่นแหละครับ อ่ายังเจ็บอยู่
เออก็เลย
เอาง่ายๆอ่า
อ่าฮะ
เอาง่ายๆคือ
มันก็เลยไม่รู้ว่าจะมันจะลดลงกี่เปอร์เซ็นต์
<laughs> โอ้ คำนวณตัวเองไม่ถูกครับคุณจอยนะ
อืม
ครับผมก็เหมือนกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ ที่เจ็บคอนะ แล้วต้อง
กลืนน้ำลำบาก
ดื่มน้ำเยอะๆนะครับ ดื่มน้ำจิบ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 บ่อยๆ น้ำอุ่นน้ำขิงนะครับ อย่างที่ได้เรียนไปแล้วนะครับ
แล้วก็จมูก
จมูกไม่ได้กลิ่นนะครับ
ไม่ได้กลิ่น
ผมเช่นกัน
ไม่ได้กลิ่นอะไรเลยอะ
ผมเช่นกันครับ ประสาทการรับกลิ่นเนี่ยด้อยลงครับ น้อยลงนะครับ
แล้วก็อย่างเป็นไข้นี่รู้สึกว่าแทบสิบเปอร์เซ็นต์เองมั้ง
สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่ที่เป็นไข้
ค่ะ
คุณจอยยังทำงานบ้านได้นะครับ
แต่ว่าทำมาก
แต่ว่าไม่ทำงานหนักนะครับ
ทำทำมากไม่ได้ถ้าทำมากแบบมันมันจะเหนื่อยมันจะ
อ่า
ต้องมาพัก
ส่วนตัวผมก็นั่งนั่งนอนนอนตรงนี้ครับ ก็ไม่นอนมากนะครับ แต่ว่าก็ถ้าลุกนั่งนานๆบางทีมันก็จะมึน มึนหัวนิดหน่อยนะครับ เป็นอาการไข้ปกตินั่นแหละครับ แต่ว่าเราก็ใช้ยาปฏิชีวนะ แล้วก็ยาสมุนไพรที่พวกเราต้อง ต้องขาดไม่ได้ก็พวกอาหารสมุนไพรนั่นแหละครับ นะ เรากินลาบกันนะ วันนี้ลาบอีกแล้วนะแต่ว่าลาบทำใหม่แล้วนะ
อือฮึ
<laughs> แล้วก็ต้ม ต้มมะระนะครับผม
แกงจืดมาละ
ครับ แกงจืดมะระ
ก็จะมีพี่หนุ่มของเราที่ตอนนี้อ่าทำกับข้าวให้พวกเรา
พี่หนุ่มหนองบัวนี่ก็คาดว่าติดเชื้อแน่นอน แต่ว่าไม่แสดงอาการนะครับ หนุ่มหนองบัวออนทัวร์ Las Vegas นะครับ ก็เป็นอีกช่อง YouTube หนึ่งที่อยู่ใกล้ชิดเรานะครับ แล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะน่าจะติดร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าไม่แสดงอาการ
ไม่แสดงอาการ
แต่แข็งแรงเนาะแข็งแรงครับ
ค่ะ ก็ดีเลยมีมีให้เห็น
ครับทั้งสอง
ถึง สอง
สองด้านนะครับสองมุมนะครับ
ด้าน
ยังไงก็ฝากติดตามพวกเรานะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆที่
ขอบคุณนะคะ มีน้ำใจ
ขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจนะครับสำหรับพี่น้องคนไทยที่ไม่เคย ทิ้ง คนไทยด้วยกันนะครับ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับ สถานกงสุลไทยในลอสแองเจลิสนะครับ
นะ
แล้วก็หยิบยื่น ให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นมานะครับหนังสือพิมพ์สยามทาวน์ ยู เอส ลาสเวกัสนะครับหนังสือพิมพ์ไทยเอเชียนนิว ลาสเวกัส แล้วก็ Thai Heritage of Las Vegas นะครับผม แล้วก็คุณกบนะคุณกบช่องสุพรรณี Las Vegas นะครับ ก็ได้นำ อาหาร เวชภัณฑ์ต่างๆนมนะครับเอามาบำรุงพวกเรานะ <laughs> ครับผม จอยฝากอะไรถึงพี่น้องไหม
ก็ เอ่อขอบ
อาการดีขึ้นแล้วนะคุณจอยอ่ะ
แต่วันนี้หนูรู้สึกว่าหนูอาการดีขึ้นกว่าทุกๆวัน
อืม ครับ
แล้วก็ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ทุกๆ ทุกๆกำลังใจทุกๆการช่วยเหลือนะคะ ก็ พวกเราก็จะกักตัวแล้วก็จะดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ ที่สำคัญคือตรงนี้ค่ะ
อืม
ตรงนี้พวกเรามีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ครับขอบคุณคุณจอยนะครับที่ดูแลผมนะครับ
ก็ เราก็ดูแลกันไปค่ะ
เอาละครับวันนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ครับ ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่ โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ